เด็กหิวค่ะเด็กหิว มันเหนื่อยค่ะทุกคน โอ้ เดี๋ยวหนู สรุปกล้องพี่เห็นอะไรมั่งเอานั่ง นั่งรอเร็ว นั่งนั่ง นั่งสี เก้าหนูจะขยับไปไหนลูกนั่ง เดี๋ยวสิยังไม่ได้ตัดเลย นี่นะทุกคน โอ้ไม่เอาอย่า เก้าเดี๋ยวหนีบนวดรวยนั่งเดี๋ยวนี้ พวกเธอว้าวุ่นอะไรกันนักหนาอย่า อ้าวนั่งรอ นั่งรอครับคนเก่งนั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 ่ง เก้า เก้าดื้อไม่ให้กินแล้ว ไม่ต้องอ้าว เร็วนั่ง ขอมือ ขอมือ เอามาคนนี้มั่งขอมือ เห็นอะไรมั่งนี่ ขอมือ มันเก่งที่สุดหนึ่งสองเฮิบ จับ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  ตาก็ตั้งหน้าตั้งตาบีบอย่างเดียว อ่ะนิดหน่อยก็เอาอ่ะ เอาพอ ตามมันเคี้ยว เพิ่ง3 นาทีครึ่งพวกเธอก็กินหมดกันแล้ว ไหวไหม ตอบ ไหวไหมเลี้ยงไหวไหม เลี้ยงไหวเปล่า เลี้ยงไหวเปล่านี่รอกินขนมอีก เนี่ยชัวร์เลย ชัวร์ชัวร์ นี่ค่ะตาเอาเชือกผูกไว้นะที่เสา <laughs> จับตูดก้าว <laughs> อ่ะคนนี้ก็รอขนม เก่ง ขอมือ ขอมือ <laughs> ตีมือนะนาง นาง รวย ไม่ต้องมาให้มือเดี๋ยวเหอะดื้อเนี่ยไม่นั่งอยู่กับที่กัน เข้าแถวเรียงคิว ขอมือ อุ้ยเก่งที่สุดขอมือโอ้โหเก่งที่สุด <laughs> อ้าวกล้องไปมองที่ไหนนะ เออ พี่ตานี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ ก้าวนี่จะเป็นแมวที่แบบ ชอบกินเลอะๆอ้าวพี่รวย นะ ก็เป็นซะอย่างนี้ อ้าวกล้องฉันเห็นอะไรบ้าง เออชึบ เดี๋ยวตาค่อยกวาดนะคะ กวาดทุกวันแล้วกวาดถู กวาดไม่ได้ถูนะคะ ถูอะอาทิตย์ละครั้ง แต่ดูดฝุ่นนะทุกวัน พอกันได้แล้วหรือยังเธอ หนึ่ง สอง ฮึบ <laughs> ไปแล้วค่ะ โน้น หนึ่ง สอง ฮึบ หนึ่ง สอง ฮึบ อ่ะ เอาไหมล่ะ รวยไม่เอาเหรอ อ่ะ เอานี้ไป เงียบ <laughs> แกงก้าว เอาแล้ว แย่งกันแล้วพี่น้อง รวยอ่ะ รวยไปใต้เก้าอี้แล้ว รวย ขนมตรงนี้ยังไม่กินเลย อ่ะ อ่ะ รวยอ่ะ พอได้แล้วยังเนี่ย พอได้แล้วนะ พอยัง คนละเม็ดนะ หมดแล้วนะ <laughs> พอแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามเด็กๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรหรอก เพราะว่าแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะคะ ก็ได้แต่ถ่ายอิริยาบถที่เขากินอะไรอย่างเงี้ยให้ดู ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ